ขบวนรถยานเกราะของทางรัสเซียถูกซุ่มโจมตีขณะแล่นผ่านเขตของกองกำลัง เอส ดี เอฟ โดยมีข่าวออกมาในช่วงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับว่าขณะที่ขบวนรถที่เป็นยานเกราะของทางรัสเซียครับได้มีการออกลาดตระเวนและได้เดินทางไปในเขตชนบททางตะวันออกของ ดี เอส อ ซึ่งเขตเหล่านี้ครับก็มีกองกำลัง เอส ดี เอฟ หรือว่ากองกำลังประชาธิปไตยซีเรียหรือบางคนเรียกว่ากองกำลังชาวเคิร์ดซึ่งมีทางสหรัฐเนี่ยหนุนหลังอยู่ได้มีการเคลื่อนไหวในเขตนี้โดยหน่วยลาดตระเวนของทางรัสเซียครับก็ประกอบไปด้วยรถหุ้มเกราะสี่คันและก็มีเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำบินคุ้มกันด้านบนขณะที่แล่นผ่านครับก็มีชาวบ้านเนี่ยออกมาเหมือนกับจะเป็นการขับไล่ให้ทางรัสเซียเนี่ยออกไปโดยขบวนรถของทางรัสเซียครับไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดก็มีการขับผ่าออกไปตามปกติแต่หลังจากที่ขบวนรถของทางรัสเซียครับขับพ้นไปจากจุดที่มีชาวบ้านอยู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นตามการรายงานครับก็เป็นกองกำลัง เอส ดี เอฟ ใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมระดมยิงหลังจากที่รถของทางรัสเซียเนี่ยพ้นจากเขตที่มีชาวบ้านอยู่หลังจากการโจมตีในครั้งนี้ครับก็มีการรายงานว่าเจ้าที่ของทางรัสเซียนั้นปลอดภัยดีและหลังจากที่มีการโจมตีเกิดขึ้นครับทางพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐได้มีการส่งกำลังพลหน่วยหนึ่งเข้าไปในเขตที่มีการใช้ไรเฟิลจู่โจมระดมยิงใส่ขบวนรถของทางรัสเซียโดยผู้ที่ลงมือในครั้งนี้ครับบอกว่าเป็นสมาชิกสภาทหารของ ดี เอส อ หรือใช้ชื่อย่อว่า ดี เอ็ม ซี โดยทาง ดี เอ็ม ซี ก็ขึ้นตรงกับ เอส ดี เอฟ โดยในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่าทางหน่วย ดี เอ็ม ซี นี่แหละได้มีการเข้าไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ของทางรัสเซียขณะทำการลาดตระเวนในเขตชนบทของ ดี เอส อ แต่ครั้งนั้นครับพวกเขาเนี่ยไม่ลงมือกับทางรัสเซียนะครับไม่มีการยิงปืนใส่หน่วยลาดตระเวนของทางรัสเซียแต่ครั้งนี้ครับหลังจากที่ขบวนรถของทางรัสเซียนะครับขับออกไปก็มีเสียงปืนดังขึ้นเดี๋ยวผมใส่คลิปให้ดูนะครับสั้นๆโดยแหล่งข่าวบางแห่งครับก็บอกว่าคนที่ลงมือเนี่ยอาจไม่ใช่กองกำลัง ดี เอ็ม ซี ของทาง เอส ดี เอฟ ก็ได้ซึ่งในเหตุการณ์ครับก็ไม่ได้มีการถ่ายคลิปให้เห็นจ่าๆว่าคนยิงนั้นเป็นใครแต่มันมีเสียงปืนดังขึ้นครับขณะที่รถยานเกราะของทางรัสเซียนั้นแล่นออกไปนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่าขบวนลาดตระเวนของทางรัสเซียเนี่ยก็ถูกโจมตีนะครับด้วยไรเฟิลจู่โจมก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใดหากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ